ถ้าหากชื่นชอบเราหรืออยากจะช่วยสนับสนุนเรานะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะช่วยเลี้ยงน้ำ Level ไฟนะครับ หรือช่วยสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้กับ Level ไฟได้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ไม่สะดวกในการสมัครสมาชิกช่องเนี่ย ก็ช่วยเรานะครับ กดไลค์คลิปได้นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับ จะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในไลฟ์เรามากขึ้นด้วยนะครับผมยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกันนะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยที่เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการ awake หรือการอัพขั้นสำหรับ Pokemon ที่ ตัวละครระดับ สิบสอง ดาวขึ้นไปแล้ว แล้วตัวละครมาได้มาซ้ำอีก ยกตัวอย่างเช่นฮัตซัมผมตอนนี้คือมัน สิบสอง ดาวแล้วนะครับ ตัวละครที่ สิบสอง ดาวแล้วเนี่ย ถ้าหากได้ตัวละครซ้ำมาหรือเศษซ้ำมา มันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วมันรู้สึกว่าไร้ค่าไหม เพราะว่าเห็นบางคนตรงนี้เนี่ยมีการพูดถึงในเรื่องของ Pokemon ระดับ S บวกขึ้นไป ที่ยังไม่ได้แปลงร่างเป็นเมกาด้วยนะครับ ที่เขาบอกว่า เอ้ย ผมทำตัวอ่าอย่างเช่นกราดอนครบ สิบสอง ดาวแล้ว แต่ว่าผมได้ตัวซ้ำมาเยอะ ผมรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยคุ้มเลย หรือว่ามันดูแบบไม่มีประโยชน์เลย ผมจะเอาตัวมันไปทำอะไรดีวะ เพราะว่ามันไม่เหมือนเกมอื่นที่สามารถเอาไปวิจัยนู่นนี่นั่นได้ใช่ไหม แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงการเอาตัวซ้ำไปทำร่างเมกาละกันนะ เพราะว่าตรงนั้นอ่ะ เราจะพูดถึงในเรื่องของคอนเทนต์ถัดไปตอนเป็นเลเวลเจ็ดสิบ ตรงนี้เนี่ยจะมาพูดถึงตัวที่แบบอ่ะสมมุติว่าเป็นเมกาแล้วมันซ้ำจะเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยแต่จะยกตัวอย่างพวกฮัตซัมก่อนละกันฮัตซัมเนี่ยพอเป็น สิบสอง ดาวแล้วหรือพวกตัวระดับ S S บวกเป็น สิบสอง ดาวแล้วเนี่ยถ้าเราเลือกมาตรงหน้า star เนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันจะไม่มีปุ่มในการอัพดาวเพิ่มแล้ว แต่ว่ามันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งที่เราสามารถปลด limit ให้กับตัวละครตัวนั้นได้นะครับ จะอยู่ตรง limit attributes ตัวนี้ เขาจะให้เราเนี่ยเอาสติกเกอร์ของตัวละครเหล่านั้นที่ซ้ำนะครับ เอามาตีบวกตรงนี้ได้โดยการใช้ตัวละครที่มันซ้ำกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีตัวละครฮัตซัมซ้ำหรือว่าจะใช้เป็นเศษตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะใช้ได้หมดเลยเนาะจะเอาเป็นเศษมาปนเลือกเป็นตัว หรือว่าจะเลือกเป็น shard ก็ได้ shard ตรงนี้เนี่ยก็เลือกจากเศษที่เรามีตัวละครตัวนั้นอยู่ เอามาแลกตรงนี้ไปเป็นแต้มนะครับ อย่างเช่นแต้ม limit point ฮัตซัมผมก็จะกดแลกมาเลย แลกมาปุ๊บได้มาห้าแต้ม เราสามารถเอามาอัพของตรงนี้ได้ครับ อัพพวกตรงนี้ได้เลย ใช้สติกเกอร์ห้าสามห้าชิ้น เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มค่าเจาะเกราะ เพิ่ม เอช พี เพิ่มค่าต้านทาน เพิ่มโจมตี เพิ่ม cri คือมันมี point ให้เราไปเลือกลงหลายอย่างมาก เราจะเลือกลงอะไรตรงนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ พออัพไปปุ๊บ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนไม่เยอะ แต่ว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงแรกดูเหมือนไม่เยอะ แต่พอมันผ่านไปเรื่อยๆ ผ่านไปเรื่อยๆ เมื่อค่า stat พื้นฐานเรามันค่อนข้างสูงขึ้นสูงขึ้นอ่ะ การเพิ่มขึ้นมาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ตรงนี้ในกรณีที่เรามีเป็นเศษ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีเป็นตัวล่ะ ถ้ามีเป็นตัว เดี๋ยวผมก็จะเลือก Pokemon เป็นตัวมาให้ดูเลยสักตัวละกัน บางคนอยากจะรู้ว่าถ้ามันได้มาเป็นตัวเนี่ย มันจะได้ประมาณกี่เศษนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็คงจะคิดในเรื่องของจำนวนเศษที่เอาไปรวมนั่นแหละ ก็คงจะไม่เกิน ห้าสิบ ก็หลักๆก็คิดว่าเป็น ห้าสิบ อยู่แล้วนะครับ อ่ะ เนี่ย ก็ประมาณ ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเราแลกเป็นอ่าตัวละคร S บวกขึ้นไปที่มันจะใช้ แปดสิบ เศษสีแดงอ่ะ มันก็จะได้เป็น แปดสิบ เศษ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันใช้ได้ สอง แบบก็คือตรงนี้เอามาปลด limit กับอีกที่นึงก็คือเอาไปทำร่าง Mega นะครับ ตัวของสติกเกอร์ตรงนี้ มันจะมี สอง ส่วนให้ทำ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ามีคืออัพไปเลยนะครับ หรือใครจะเก็บเอาไปทำ Mega ก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้เองเนี่ยผมยังขอไม่อัพละกันนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวห้าซัมตัวนี้ผมยังต้องเอาไปทำร่าง Mega ต่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะขอเก็บไว้ก่อนละกัน อันนี้เผื่อไว้ในกรณีที่บางคนไม่รู้ว่าจะเอาเศษพวกนี้ไปทำอะไรดี แต่ว่ายังอยากเล่นตัวตัวนั้นต่อ อยากทำให้มันเก่งขึ้นอีก ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้มันเก่งขึ้นได้เนาะ ก็ประมาณนี้ละกัน คอนเทนต์นี่มันไม่ได้ยาวอะไรมากมาย รายละเอียดมันมีแค่นี้แหละ แต่พูดตามตรงว่ามันบวกเยอะ บวกเยอะจริงๆ แค่เวลละ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ คือได้มาตัวหนึ่งอ่ะ ได้มาตัวหนึ่งกดอัพไป สิบ เวล สิบ เวลนี่คือได้เปอร์เซ็นต์หนึ่งแล้วนะ ใช่ไหม สิบ เวลนี่คือได้เปอร์เซ็นต์หนึ่งแล้วนะ เปอร์เซ็นต์หนึ่งคือเยอะมากนะเว้ย เพราะมันไม่ได้เพิ่มแค่โจมตีไง อันนี้คือโจมตีกับเจาะเกราะ อันนี้โจมตีกับโอกาสติด cri ใช่ไหม บางอันก็มีแบบเพิ่ม เอช พี กับต้านทานสถานะ มีต้านทาน cri หรือมี damage ที่ได้รับลดลง หรือเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น อะไรอย่างเงี้ยคือมันเยอะมากนะ เยอะจริงๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ